สวัสดีครับ หลังเลขลาวพัฒนาออกครับ งวดนี้ก็เข้าสูตรเก่าสูตรใหม่เข้าหลายสูตรอยู่ครับ ก็ เลข ลาวพัฒนาก็ออกไปที่988 239ครับ ออกเลขตัวเดิมอีกแล้วครับ82นี่ครับ2ก็ยังมาอีก82ก็มาอีก ส่วนสูตรนี้ เข้าไปที่39ครับ นี่ครับ ได้2ตัว แล้วก็8มาตัวหนึ่ง ก็เลขก็ออกไปที่9 8 8 2 3 9สูตรนี้เข้าไปที่39ครับ วันนี้สูตรนี้มาแค่2ตัวแล้วก็8ตัวหนึ่ง ก็เข้าไปที่39คือมันออกเลขตัวเดิมอีกแล้วครับเนี่ย82นี่82อยู่ตรงนี้ ที่ไม่ได้ติ๊กไว้ นี่ครับ ไอ้ที่เรียงแบบนี้มันไม่ออกมันมาออกเลขเดิมครับ ก็เข้าไปที่82ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี82สำหรับสูตรนี้ครับ แล้ว สูตร อันนี้สูตร B1 ครับ B1 งวดนี้ ได้เด่น5กับ2ก็เข้าไปที่2นี่ครับได้แค่2แล้วก็งวดนี้หลักร้อยมาครับสำหรับเลข4ตัว มา2 3เพราะว่างวดที่แล้ว8ก็ มาอยู่หลัก10ล่าง ปกติตัวนี้มันจะไปอยู่หลักร้อยเห็นไหมอันนี้2 5 4ตัวเนี้ย ทั้งงวดนี้มาครับ ก็เข้าไปที่2เลขก็ออกไปที่ 9 8 8 2 3 9อันนี้มาได้แค่2ตัวเดียวครับแล้วก็หลักร้อย กับหลัก10 2ตัวบน ออกเลขเดิมอยู่แล้วครับ82แล้ว ที่ผมบอกไว้ว่า ผมเอา จาก B1 มาเป็น B2 แล้วเลขมันก็ออกตัวเดิมอีกครับเนี่ยเข้าไปที่82เนี่ย เห็นไหม เลขออกไปที่82นี่ครับ ก็เข้าอีกแล้วครับสูตร ใหม่เข้าสูตรใหม่ เพราะว่าผมบอกว่าสูตรนี้มันเริ่มจะไม่เข้าแล้วเราก็ต้องหาสูตรใหม่มาทดแทนก็สูตรใหม่เข้าครับ82อีก นี่ครับ มีเลขอยู่6คู่ สำหรับสูตรใหม่ก็เข้าไปที่9 8 8 2 3 9ก็เข้าไปที่82ครับ สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ ถือว่าสูตรใหม่นี่ก็ถ้ามัน เข้างวด2งวดเนี่ยงวดที่3มันจะเข้านะครับทีนี้ ถ้าเริ่ม 2-3 งวดเนี่ยงวดที่3จะเข้า สูตรนี้ก็เข้าไปที่82ข้างล่าง แล้วก็สูตร ลาวพัฒนาใหม่ อันนี้ก็มาได้แค่8เด่น8ตัวเดียวครับ ที่จับคู่ให้ไม่ออก แล้วก็มี เลขออกที่9 8 8 2 3 9เข้าไปที่8ตัวเดียวครับ นี่ครับ ที่จับคู่ให้ไม่เข้าแล้วก็ มีสูตร ลาวพัฒนา2ครับสำหรับลาวพัฒนา1งวดนี้ก็ หลุดครับ ไม่มา สำหรับงวดนี้ แล้วมีลาวพัฒนา2ที่ลงให้ นี่ครับ ส่วนสูตรนี้นี่ เข้า3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างด้วยครับตรงนี้มาอีกเหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่มา งวดแล้วตรงนี้ไม่มา มาตรงนี้ งวดที่แล้วออกอะไรครับ24ออก24แล้วงวดนี้ เข้า3ตัวครับ นี่ ผมบอกว่าฝั่งเนี้ยจะอยู่ข้างบน ก็ออกไปที่239นี่ครับ สูตรใหม่ สูตรลาวพัฒนา2สูตรใหม่ เลขออกไปที่9 8 8 2 3 9นี่ครับออก3ตัว สูตรนี้ได้3ตัว แล้วก็28 82ข้างบน สำหรับสูตรพัฒนา2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ แยกออกมาจากสูตร1ก็เข้าไปที่239สูตรนี้ถือว่าเดินดีครับ สำหรับสูตรลาวพัฒนา2สูตรนี้ ก็ มีใครถูกกับสูตรไหนบ้างครับ ส่วนมากจะเป็นสูตรใหม่ครับที่มันเข้า นี่ครับอันนี้ก็ B2 ก็เข้าไป82เลขตัวเดิมที่ผมบอก คำนวณได้เลขตัวเดิม เลขมันออกตัวเดิมครับ นี่ผมบอกว่างวดที่แล้วมันเลขก็ได้แบบนี้ งวดนี้ก็ได้แบบนี้อีกก็ออกไปที่82อีก แล้วก็ได้3ตัว239สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ ก็ยังเข้าอยู่39ครับแต่82มาอยู่ข้างๆฝั่งนี้ เพราะปกติผมจะเน้นแต่ตรงนี้ ทีนี้มันมาข้างๆอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะเริ่มมาข้างๆอีก แต่ว่า ก็เข้าไปที่39สำหรับสูตรนี้ แต่ว่าสูตรใหม่นี่ เข้าครับ สูตรนี้239ก็สูตรที่มันหลุดเราก็ หาตัวคำนวณใหม่ครับ ใครโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกเลยครับ ขอบคุณครับ